นี่พี่น้องนี่ เป็ดพะโล้
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก ขอบคุณคุณพี่นัทเด้อ นัทเตี๋ยวเป็ดบ่คุณพี่นัทกับคุณไทยอุดรไทยอุดร พี่นัทเอาเป็ด พะโล้มาส่ง ถึงที่เลยไปเอาอยู่ที่บิ๊กซีแต่ไม่ได้ถ่ายเด้อค่ะเด้อไม่ได้ถ่าย เพิ่งมาถ่ายให้ดูนี่แหละ ตัวใหญ่ใหญ่เพื่อนๆตัวนี้เนี่ย450เอง สมซาสมลืออยู่จ้าอัน ต่อไป น้ำพะโล้ใส่นี่เราจะไปอุ่นหม้อไมโครเวฟกัน อันนี้ก็ใส่น้ำไปเลยบอก
ไม่ต้องค่ะไม่ต้อง
แค่นี้พอ น้ำจิ้ม อุ่นสักครู่ให้มัน อุ่นก่อน เสร็จแล้ว เราเอาไปกินกันเลย เราก็อุ่นข้าวแล้วเอามาใส่กล่องเลยค่ะใส่กล่องไปกิน กับ พะโล้พะโล้ผู้ใดสิกินข้าวเจ้าก็กินเด้อฉันสิกินกับข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียวเอาดอกนี่น้ำจิ้มนะคะ มากิน พะโล้เป็ดกันลูกพะโล้เป็ดมาค่ะมา
เอาไม่กินข้าวเหนียวไหม เอาข้าวเหนียวไหม
กินข้าวกับพะโล้เป็ด คนพ่อกันกินกับข้าวเจ้าเขากินกับข้าวเหนียว จิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้มกับข้าวเหนียวเลย มอมอบ่ลูก มอมอเอ๊ะเอ๊ะ ใส่แก้วแก้วให้แม่
แม่
เหนือ นี่ลูก
เอาข้าวเหนียวให้มันบ่กินเองต้องเอาซอสไว้ในข้าวเหนียว
มันคือกินกับข้าวเหนียว อร่อยมากจ้า มากินมาจากร้อยเอ็ดนี่มากินเป็ดพะโล้ที่ขอนแก่น อร่อยมากเลยจ้า สมสาสมลืออยู่จ้า อร่อยมากเลย แม่บายใส่หนีเราดิล่ะ
เอาไว้ให้มันกินเมื่อกี้เห็นได้เป็ดซื้อๆมันบ่กิน
แม่ใส่เข่ามันก็กิน ถ้ากันยางมากินอยู่ เก่งมากลูกเก่งมากโอ้ยน้องอารมณ์ดีเลย อารมณ์ดีมากเลย หมดแล้วค่อยมาเอาอีกนะลูกนะ ครับผม อ้ำอ้ำอ้ำโอ้ยอร่อยจังเลยโอ้ยน้องพีชเก่งมากลูก หยิบกินข้างบนนะครับ ต้องการอะไร
ตูด
ตูดมันอยู่ไหนไม่รู้มีขาต้อยมัน มันก็มักตูดคือแม่ <laughs> แม่ก็มักตูดลูกก็มักตูดมันนี่
แบ่งกัน เออน้ำจิ้มอร่อย เห็นใสๆนึกว่าจะไม่อร่อย
แม่ก็มักตูดลูกก็มักตูดมันแบ่งกันเนาะ น้ำจิ้มเพิ่นแซ่บ FC กับ FC พอๆกันนี่จ้ะเนี่ยเพิ่นเอามาเพิ่นขายก๋วยเตี๋ยว เพิ่นขายเป็ดพะโล้ ขายเป็ดพะโล้ เพิ่นเลยเอามาให้ชิมเบิ่ง ติดใจก็สิได้ไปหากันอีกอยู่
เดี๋ยวให้พี่เทพจิ้มแล้วก็อยู่เรื่อง ลงเฟซบุ๊กให้เอามาแล้ว ได้จ้ะ
เผ็ดเผ็ดอีหลีเด้นี่
หัวเป็ด
หัวเป็ดใหญ่มาก
แม่ได้หัวอยู่สิ
ไม่ได้เพิ่นก็ย่างเนาะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย